สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกันกับคุณครูไออีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้ในหน่วยรักเมืองไทยนั่นเองค่ะ อ่ารักเมืองไทยเราจะได้เรียนรู้ในห้าวัน เราไปดูกันเลยว่าในห้าวันเราจะเรียนอะไรบ้าง วันที่หนึ่งเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของเมืองไทย วันที่สองความเป็นมาของภาษาและพยัญชนะไทย วันที่สามแผนที่ประเทศไทย วันที่สี่อาหารและขนมของไทย และวันที่ห้าวัฒนธรรมและประเพณีของไทยค่ะ ในวันแรกนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของเมืองไทยกันเลยค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วว่าสัญลักษณ์ของเมืองไทยเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ สัญลักษณ์ของเมืองไทยของเราจะมีอะไร เด็กๆฟังนะคะ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
อ่าเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ฟังเพลงแล้วใช่ไหมคะ เพลงนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าคือเพลงอะไร อ่าถูกต้องค่ะ คือเพลงชาติไทยนั่นเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ธงชาติไทยนะคะ สัญลักษณ์ประจำชาติไทยของเรา อันดับแรกเลยก็คือธงชาติไทย เด็กๆรู้ไหมคะว่าธงชาติไทยมีสีอะไรบ้าง เด็กๆลองสังเกตสิคะ อ่ามีสีแดง สีแดงคือชาติ สีขาว ศาสนา สีน้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย อ่าคุณครูนะคะก็จะให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ อ่าเรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เอ๊ะ สัตว์ประจำชาติไทยเด็กๆรู้ไหมคะว่าคืออะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า คือช้างนั่นเองนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมช้างถึงเป็นสัตว์ประจำชาติไทยของเรา เรามาฟังกันเลยค่ะ ช้างนะคะเป็นสัตว์ประจำชาติไทยมาแต่ยาวนานเลยค่ะเด็กๆ โดยในสมัยโบราณบ้านเราก็จะมีช้างอยู่มากมายเป็นหมื่นเป็นแสนตัวเลยนะคะ ช้างส่วนมากจะถูกนำไปใช้ในสงครามนะคะ ต่อมาเมื่อประเทศมีอาวุธสมัยใหม่เข้ามานะคะ ช้างก็จะถูกนำไปใช้แรงงานค่ะ เช่น ลากไม้ในป่าลากท่อนซุงค่ะ และในปัจจุบันนี้ช้างนะคะก็เป็นสัตว์ที่ประเทศไทยอนุรักษ์ไว้นั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าดอกไม้ประจำชาติไทยคือดอกอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า ถ้ายังไม่รู้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ดอกไม้ประจำชาติไทยก็คือ ดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณนั่นเองค่ะ นี่เห็นไหมคะ ตามท้องถนนบ้านเรานะคะ เต็มเลย จะออกในช่วงเดือนเมษานะคะ จะเยอะมากเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าดอกไม้ประจำชาติไทยทำไมถึงเป็นดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณคะ อ่า เรามาฟังกันเลยค่ะ ดอกไม้ประจำชาติไทยของเราก็คือดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณที่มีสีเหลืองสวยสง่างาม ทำให้รู้สึกมีความอบอุ่นถึงถือเป็นสัญลักษณ์ของความมีเกียรติยศ มีศักดิ์ศรี มีความเชื่อว่าสีเหลืองอร่ามของดอกคูณนั้นนะคะ จะมีความเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและความรุ่งโรจน์ ทั้งยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีปรองดองของคนในชาติไทยอีกด้วยค่ะ อ่า เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าสัญลักษณ์ของประเทศไทยของเราเป็นอย่างไร อ่า ต่อไปคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำด้วยค่ะ คือเล่มนี้เลยที่คุณครูแจกไปนะคะ อ่า ใบงานหน่วยรักเมืองไทยนะคะ สัญลักษณ์ของเมืองไทยเด็กๆเปิดไปหน้าแรกเลยค่ะ เด็กๆเห็นภาพที่หนึ่งไหมคะ คืออะไรเอ่ย อ่า คือธงชาติไทย ฟังคำชี้แจงนะคะ คุณครูบอกว่าให้นักเรียนนะคะ ระบายสีให้ถูกต้อง และเขียนตามรอยปะ พร้อมอ่านออกเสียง ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำในการอ่านนะคะ คุณครูจะรอดูนะคะว่าเด็กๆเข้าใจมากน้อยขนาดไหน ต่อไปเป็นใบงานที่สองค่ะ ใบงานนี้จะมีรูปอะไรเอ่ย อ่า มีรูปช้างไทย คุณครูนะคะก็จะให้เด็กๆนะคะ ระบายสีสัตว์ประจำชาติไทย แล้วก็ระบายสีดอกไม้ประจำชาติไทยค่ะ คือดอกอะไรนะคะ อ่า ดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณนั่นเองค่ะ ต่อไปคือใบงานที่สาม อ่า ใบงานที่สามคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ วาดภาพจินตตามจินตนาการของตัวเองเลยค่ะ แล้วอย่าลืมบันทึกคำพูดนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ มีส่วนร่วมในการบันทึกคำพูดให้เด็กๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอายก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย